สัปดาห์นี้พบกับการดวลกันในเมนูติ่มซำของสามสาวหมวย
พอเห็นผู้เข้าแข่งขันรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่รู้สึกอะไรนะ
อ้าว ไม่อยู่ในสายตาไง
ไม่อยากขิงเยอะอะ
ไอ้นี่ไง
แบบว่าของจริงไม่พูดเยอะ
เอาหมวยลองว่าจะกินได้กี่เข่ง
ห้าสิบเข่งค่ะ
อ้าว
ไปเลยค่ะ
นี่อ้าวคุณผู้ชมนะครับสามารถกด subscribe กด like กดแชร์นะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ช่องทางต่างๆ และคลิปทุกคลิปของเราด้านล่างนี้เลยนะ
ฝากติดตามรายการ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กกันด้วยนะครับ
Welcome Welcome สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีฮะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็ก
เป็นไร
อ้วเป็นคงจริง ลูกครึ่งจริงอะอากงอ้วนี่มาจากเมืองจีนเลย
มาจากไหน
มาจากสุเถา
สัวเถาและอาม่า
มามาจากสัวแดง
สัวแดงกับสัวเถาเจอกันยังไง
ก็เจอกันที่ได้แค่นี้ไม่ได้เล่าให้ฟังอากงก็ไปก่อน
อากงไปก่อนก็เลยไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่อง
ไอ้แล้วลือก็เป็นคงจริงเหมือนกันนี่อาพี
จริงนะให้ให้คงจะใส่สุดต่อมามา
โอ้โห
อ่าเสร็จแล้วก็โทร
อ๋อเราจะสั่งมังโถ
ไม่เสร็จแล้วก็ถอยไป
โอ้โหเฮ้ย
เป็นไงภาษาจีนพูดได้ทุกคำ
เรากลับมาเป็นคนไทยดีกว่า
อ่าเราคนจะได้รู้เรื่องด้วย
ภาษาไทยเลยนะครับผมมาคุณเคยมาแถวนี้บ่อยผมรู้
บอกเลยว่าร้านนี้นะจะบอกว่าอยู่ที่ย่านท่าพระฝั่งธนท่าพระฝั่งธนถ้าใครจะมาด้านนี้
ฮะ
ร้านนี้เขาเรียกว่าเป็นจุดดัก
โอ้โหดักลูกค้าไว้ก่อนเลยนะ
ใช่
นะฮะนี่คือภัตตาคารชื่อดังนะครับที่มีชื่อว่าภัตตาคารทองฟูอ่ะแต่วันนี้เนี่ยลูกพี่ครับเรื่องของการแข่งขันของเรานะโอ้โหต้องว่าคนอยากมารายการเราเยอะแยะมากมาย
บอกเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่รักในการกินกลุ่มแก๊งเพื่อนนักศึกษาอะไรอยากให้ใครไขว่ใครนักศึกษามหาลัยนั้นไขว่อันนี้ไปเจอกันเองหรือว่าอยากจะเป็นอาจารย์ฝั่งนี้มาเจอของมาสถาบันนี้สถาบันนั้นเดี๋ยวนี้เขามีแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มมันแล้ว
เริ่มมาแล้วหรือว่าพี่ๆนะครับเจ้าหน้าที่นะครับผมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะอยากเจอกับโรงพักนี้สอนอนี้
สมมติว่าสอนอทองหล่ออยากเจอกับสอนอแถวนี้ก็ไขว้กันได้
เออได้เลยนะ
ไขว้กันเลยเดี๋ยวผมจัดเวทีให้เลยแล้วเดี๋ยวพี่ไขว้กัน
ไม่ว่าอยากเจอพี่ๆทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กรุ่นกลางทุกอาชีพนะครับผมทุกเพศทุกวัยได้หมดเลยในรายการ The Eater ของเราติดตามรายละเอียดได้ทั้งใน Facebook Fanpage ของเราส่วนวันนี้แน่นอนยุทธภูมิของเราพี่พีทเดี๋ยวผมเนี่ยพาพี่พีทขึ้นไปข้างบนว่าผมนี่สนิทกับที่นี่เขาเลยภัตตาคารนะ
จริงป่ะ
เออ
อยากรู้จักแนะนำให้รู้จัก
โอเคไปเลยฮะคุณผู้ชมฮะ
ไปฮะ
ยุทธภูมิของเราในวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นร้านอาหารจีนหรูหราที่อยู่ย่านฝั่งธนนี่เอง นั่นก็คือภัตตาคารทองฟูนั่นเองครับ ซึ่งร้านเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของอาหารจีนแนวเสฉวนแท้ๆ และการตกแต่งร้านที่มีเอกลักษณ์ความเป็นจีนที่ใครหลาย ๆ คนได้เข้ามา ต่างต้องสะดุดตากับความสวยงามของทางร้าน และทางร้านก็ยังมีเมนูให้เลือกมากมาย แถมยังเป็นเมนูที่น่ากินแบบสุดๆ เรียกได้ว่าใครเห็นต้องน้ำลายไหลอดใจไม่ไหวกันเป็นแถวเลยครับ แต่เห็นทางร้านจะหรูหราขนาดนี้บอกเลยว่าราคาเป็นมิตรกับลูกค้านะครับ และเมนูไหนที่เป็นเมนูดังประจำร้าน เมนูไหนจะขายดีสุดท้าย เมนูไหนจะมาเป็นเมนูแข่งประจำสัปดาห์นี้ เราไปคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับ The Eater พาคุณผู้ชมเข้ามาภายในบรรยากาศภัตตาคารทองฟูเรียบร้อยแล้วนะครับผมและตอนนี้นะฮะเจ้าของร้านรอต้อนรับเราอยู่แล้วครับ สวัสดีครับคุณไร้ครับ
สวัสดีครับพี่สองครับสวัสดีครับพี่พี่
สวัสดีครับพี่ไลท์สวัสดี
ขออนุญาตเรียก
ครับ
ครับ
พี่ไร้นะครับ
ขอบคุณครับได้ครับ
เรียกพี่ไลท์ดี
อ่
ขอบคุณครับ
กว่าเนอะ
า
ถามพี่ไลท์เลยส่วนมากนะครับคนที่มาที่นี่ส่วนมากเขาจะสั่งอะไรก่อน
ถ้ามาที่นี่ก็แนะนำเมนูเป็นแบบเสฉวนก่อนเลยครับ
ครับ ครับก็เป็นพวกหม้อไฟอย่างนี้เหรอ
ถ้า หม้อไฟอย่างนี้ก็ได้ครับหม้อไฟก็จะแบบเข้าถึงวัยรุ่นหน่อยทางนี้ก็เป็นน้ำหม่าล่าที่เราเคี่ยวเอง
อันนี้คือน้ำหม่าล่าที่ทางพี่ไลท์เคี่ยวเองด้วย
ใช่ครับทางร้านเคี่ยวเองทั้งหมดก็จะเคี่ยวออกมาเป็นน้ำพริกเผาแบบนี้
ว่า นี่ออกมาแบบนี้เลยนะ
นะครับ มันก็จะสะดวกกับเวลาไปเดลิเวอรี่ด้วยเราไม่เอาน้ำซุปไปเราเอาแค่นี้ไปผสมน้ำนิดนึงใช้ได้เลย
ใส่น้ำซุปลงปุ๊บก็เป็นรสชาติอย่างนี้เลยโอ้นี่ดีนะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นรสชาติมันก็จะแบบจัดจ้านแล้วก็เป็นเป็นมาตรฐานไม่ว่าจะทานที่ร้านหรือทานที่บ้านรสชาติเดียวกันหมด
อืม ก็จะเหมือนกันอันนี้คือข้อดีนะสอง
ใช่ครับ
ครับผมโอ้โหดีมากเลยนะ
เยี่ยมมากเลยครับ
นะครับ
เพราะว่าทางภัตตาคารนี้อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าครับพี่พีทั้งที่บ้าน
ครับ
ใช่
แล้วก็ที่ภัตตาคารแห่งนี้เลย
ใช่ครับผมสังเกตแล้วนะตอนนี้งงมากยังไม่มีใครยกขึ้นเลยนะครับ
ผม
ยังอันนี้คนดูดู
อ๋อ
โอ้อลังการ
ใช่ครับ
ยังไม่มีใครยกเลยบางทีผมเหมือนมีพลังพิเศษเอาลองมองถ้าผมไม่เล่นนะผมเล่นอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เราก็เอาใจวัยรุ่นมากขึ้นนะครับก็ให้รู้สึกว่าเออเรามีอะไรให้ถ่ายรูปลงโซเชียลด้วยอะไรเงี้ยก็
เฮ้ย เจ๋งอะ ยังไงครับพี่
ครับ
พยายาม
ลง
พัฒนาให้มันรู้สึกว่ามันไม่เป็นอาชาบูธรรมดาพื้นๆอย่างเงี้ยครับเรา
อ่า
นี
ก็สามารถเอามาจุ่มลงไปเป็นเส้นได้ปกติได้เลยครับ
่
มาทำได้
อ่าไปพี่พีทไปลุยเอ้ย
ใช่ครับ นะครับแค่นี้เองครับแล้วเราก็จุ่มเป็นเส้นปกติได้เลยครับ
โอ้
มันก็ละลายเป็นเส้นครับ
จับครับ
นี
ใช่ครับ
่
ทานได้ไม่มีปัญหาครับ
อันนี้หน้าข้างหน้าผมที่ผมไม่เคยเห็นเมนูนี้พี่ไร
ครับ อันนี้ก็ ใช่ครับอ่าอันนี้ทำจากมะเขือยาว
มะเขือยาว
นะครับทำจากมะเขือยาวมาทำเป็นเปรี้ยวหวานนะครับปกติก็อันนี้เป็นอาหารเสฉวนเหมือนกัน
เปรี้ยวหวาน
เมนูนี้มีชื่อว่าอะไรครับพี่ไร
อ๋อมะเขือเปรี้ยวหวาน
มะเขือเปรี้ยว
ไม่มีความเหม็นเขียวหรือความรู้สึกเป็นมะเขือเลยครับ
เอาจริงๆพี่จริงๆอย่างที่พี่ไรพูดเลย ผมนี่ไม่ทานมะเขือยาวนะจริงๆโอ้อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
ครับ
ลองพูดไปนะ
เฮ้ย พี่พีท
อร่อยเลยอร่อยอร่อยจริง
อืม อร่อยเป็นไงอ่ะพี่พีท
ปกติพี่ไม่ค่อยชอบมะเขือยาว
อ่ะว่าไปว่าเป็นยังไง
รสชาติเป็นแบบสามรสชัดเจนมาก
ครับ
แล้วแต่ว่าตัวมะเขือยาวเขาจะไปทอดกรอบไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเลยอร่อยมากครับ
ครับผม
อืม กินง่ายเลยนะคนไม่กินผักก็กินได้เหมือนเรากิน
อืมกินง่าย
snack เล่นเลยอ่ะ
ใช่ครับ
พี่พีทพูดถูก
อืมอ่ะครับส่วนเมนูอันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้ก็จะเป็นเป็ดพะโล้ครับร้านเราดังดังเรื่องเป็ดเราก็จะมีน้ำพะโล้อีกแบบหนึ่งที่ให้ลูกค้าเป็นน้ำพะโล้หม่าล่าด้วย
เป็ดพะโล้ มีมีพะโล้หม่าล่าด้วยโอ้โห
ใช่ครับ
โอ้โห ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะได้
ทั้งวันครับ <laughs>
ทั้งวันนะคุณพีที่แหละที่คุณทาอยู่นั่นคือเขาเคี่ยวทั้งวันนะครับ
จริงเหรอรู้สึกผิดเลย เดี๋ยวลองน้ำจิ้มสุกี้ ผมขอจิ้มตรงนี้เลยนะแล้วเรากินกันแค่นี้เนาะสองเรากินกันสองคนเนาะ
ใช่
ดูนะฮะ ทำไมบอกว่าเรากินกันสองคนปุ๊บทีมงานหลัง เหมือนมีเสียงแมงวัน
มีเครื่องมีเครื่อง
ครับลองฮะ
ลูกพี่เป็นไง
สองต้องลองจิ้มสุกี้เขา
อร่อยมากเลยดีมากยอดเยี่ยมเลย
อะไรมีเมนูอะไรอีกครับพี่
พี่ไอ้นี่คือเมนูอะไรครับ
มังกรผัดหมี่ครับเราจะใช้ lobster ตัวนี้ตัวนี้คือไซส์เล็กสุดของทางร้าน
โอ้โหเล็กสุดนะฮะ
ก็ประมาณสาม สามถึงสี่ สามถึงสี่กรัมประมาณนี้นะครับ
จัดไปเขาเต็มปากเต็มเต็มคำไปดูพี่ โอ้โห
อืม
ผมขออนุญาตตักคำหนึ่ง
เอาสักคำ อืม อันนั้นอร่อย
อันนี้โคตรอร่อยเลยอ่ะอร่อย
ปลาอะไรพี่
เออ
อันนี้เป็นปลากระพงครับเปรี้ยวหวานนะครับเราหั่นแบบลูกเต๋ามันจะได้เพื่อความกรอบ ไม่ต้องกลัวเรื่องก้างครับเพราะว่าเราก้างให้เรียบร้อย
นี่คือความพิเศษของเมนูนี้
ใช่
บางทีคนกินปลาเหมือนกันกลัวเรื่องของ
ใช่ปลากระพงจะก้างเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยแต่พอเราเอามาทอดเราจะเลาะทิ้งหมดแล้วก็หั่นเป็นเต๋า
แล้วบอกเลยว่าหั่นเต๋าทานง่ายมาก
ครับ
แล้วทานอร่อยขึ้นด้วยนะแต่
มันจะมีความกรอบทั้งเนื้อ
ใช่ใช่ครับข้างนอกนี่กรอบข้างในนุ่ม
ครับ
อร่อย
แต่เราพลาดไม่ได้เลยนะเห็นเข่งๆไหมขนมจีบ
ขนมจีบครับ
ขนมจีบของที่ภัตตาคารนี้มีไส้อะไรบ้างครับ
อ่าจริงๆมีทั้งหมูมีกุ้งมีปูนะครับมีโยกมีอะไรเงี้ยครับ
โอ้โหครบเลยจริงๆนะ
ใช่ครับ
เป็นไงคุณพีริสแหละเต็มเต็มคำ
ทานง่ายมาก อืม ดีอ่ะ ลองหมูมากลองหมู
เน้นๆเลย อือร่อยมากพี่ไอ้
คนครับ
อืม
กุ้งนี่แบบ
ความนุ่มของเขานี่คือลงคอกลืนเป็นยา ส่วนซาลาเปาไส้อะไรครับพี่
ซาลาเปานี้น่าจะเป็นไส้หมู
อันนี้คือไส้หมู
ใช่ครับ
หายไปไหนลูกหนึ่งคุณพี่นี่แหละคุณแอบกินไปลูกหนึ่งใช่ไหม
อันนี้เป็นไส้ครีมครับ
ไส้ครีม
ไส้ครีมมันจะเป็นไส้หมู
อ่านี่ผมเอาไส้ครีม
อ่ะนี่นี่
ใส่ครีมผมอ่ะคุณพี่ที่ไหนคุณอย่ารับประทานกระดาษไปนะผมเป็นห่วงพี่ชายนะ
หมูลูกนี้คือแบบชิ้นละคำอ่ะ
อืมมาดูไส้ครีมของผมครับโอ้โหดูดิ
คุณบีไม่เป็น
นี่ไงนี่ไงโถ่เอ้ย
น่ากินนะ
อยากให้
ขนาดพี่พูดว่าน่ากินยังไม่หยิบให้อีกเลย
ใจเย็นเดี๋ยวผมชิมให้ก่อนเผื่อมี
เอาเป็นไง
เผื่อมียาพิษ
เอาไม่แน่ไม่มีมีอะไรหรอกร้านเขาคัดสรรมาอย่างดี เป็นไง รู้สึกไง
ไม่หวานมาก
นัวมากเลย
ครับ
ใช้คำนี้พี่
เอาดีๆครับ
พี่พีท อร่อยมากพี่ไลท์
ให้ครับผม ยังยัง
โอ้โหไส้ครีมเนี่ย
ยังนะยังไม่ส่ง
โอ้โหอร่อยพี่
ยัง
ครีมนี่มันทำ
ครับ
วัตถุดิบมันยังไงครับพี่
เอ่อมาจากไข่ไก่ครับ
ไข่ไก่นะพี่พีท
ครับ นะไปแกล้งละ
หูอร่อยมากพี่ไหลนัวมาก
ครับ
เมื่อกี้เราโชว์
คุณผู้ชม
จะไม่หวานครับ
เรา
ใช่
โชว์ไส้ไปแล้วใช่ไหม
ฮะ
จริงป่ะ
คุณจะโชว์อะไร
ไม่โชว์ไม่โชว์
โชว์นิดนึงสิแน่
พอสักสามสิบเข่ง น่ากินมากพี่ไลท์อร่อยอร่อยถามพี่ไลท์นิดนึงผมถามตั้งแต่เปิดภัตตาคารทองฟูมาห้าปีเนี่ย
ครับ ครับ
ที่นี่เคยมีการจัดการแข่งขันไหมครับพี่
ยังครับ
อ้าว
ยังเลยถึงแล้วสอง
เพราะฉะนั้นนี่คือ The Eater คือที่แรกใช่ไหมพี่ไลท์
ใช่ครับ
เลือกสักหนึ่งเมนูพี่ในการที่จะให้ผู้เข้าแข่งขันของผมได้ได้แข่งกันนะพี่อยากจะเลือกเมนูไหน
ครับ ก็เอาทานง่ายๆก็เป็นติ่มซำแล้วกันครับ
โอ้ยการันตีนะไอ้การันตีนะ
นะครับมันจะได้พอดีคำแล้วก็
เออมันมองแบบน่ารักน่ารักกินเออ
ครับ
อืม
โอเคเพราะฉะนั้นสองสรุปเลยครับ
มาเลยครับผมพี่ไลท์นะครับได้เลือกเมนูเรียบร้อยแล้วสำหรับยุทธภูมินี้ภัตตาคารทองฟูนั่นก็คือติ่มซำนั่นเอง
ฮะ
และวันนี้ทางรายการครับมีผลิตภัณฑ์ปีโป้กัมมี่จากยูโรครับมามอบให้กับทางภัตตาคารทองฟูด้วยนั่นเองนะครับผมมอบให้กับพี่ไลท์เลยครับ
ครับผมนี่ครับผม
นะครับ
พี่ไลท์เขาชอบทานด้วยนะพี่พีท
อันนี้คือของโปรดพี่ไลท์
ใช่ครับ
อ่า
เลยโอ้โหขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับได้เลยครับ
อ่าและที่สำคัญนะครับผมบอกเลยเราไม่มาแข่งขันกันรวดเดียวจบแน่นอนเรายังมีโจทย์เซอร์ไพรส์มันๆอีกเช่นเคยนะฮะว่าโจทย์เซอร์ไพรส์จะคืออะไรนะครับผู้เข้าแข่งขันของเราจะเป็นใครครับเดี๋ยวรู้กันครับผม
ได้เมนูการแข่งขันสำหรับยุทธภูมิภัตตาคารทองฟูกันมาเรียบร้อยแล้วครับโดยเมนูที่คุณไลท์เลือกมาให้ก็คือติ่มซำนั่นเองวันนี้ธีมของผู้แข่งขันของเรามาในธีมสาวหมวยแข่งอาหารจีนเนี่ยก็ต้องเอาสาวหมวยที่ถนัดอาหารจีนมาวัดกันดูล่ะครับเขาจะเป็นใครกันบ้างรอติดตามชมกันช่วงหน้า
พอเห็นผู้เข้าแข่งขันรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่รู้สึกอะไรนะ
อ้าวไม่อยู่ในสายตาไง
ไม่อยากขิงเยอะอ่ะเขาแบบเขา
ไอ้นี่ไง
แบบว่าของจริงไม่พูดเยอะ
เอาหมวยลองว่าจะกินได้กี่เข่ง
ห้าสิบเข่งปะ
อ้าว
ไปเลยค่ะ
นี่อ้าว